มีน้ำตกด้วย วันนี้มาไลฟ์นอกสถานที่นะ อ้าวอันนี้เป็นเอฟเฟกต์เดี๋ยว <laughs>
ก็มีนางแบบด้วย
นะมีนางแบบตัวน้อย สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับทุกคนอันนี้ใน YouTube ด้วยนะครับวันนี้เรามาอย่างที่สัญญาไว้นะว่าวันพุธจะมาจับสลากนะครับสำหรับคนที่ตอบถูกนะครับแล้วก็ได้รางวัลนะครับแล้วเดี๋ยวจากการไลฟ์ใน YouTube เสร็จเดี๋ยวในทาง TikTok กับทาง Instagram ถ้าเกิดใครอยากจะสอบถามปัญหาเรื่องของโควิด -19 หรือว่าเรื่องวัคซีนนะครับก็สามารถที่จะสอบถามได้นะครับวันนี้ก็มาไลฟ์นอกสถานที่นะครับ ให้ดูอะไรนะ ใน YouTube แล้วก็ ในแฟนเพจนะครับ Beauty Talk Channel นะครับ จะให้ดูนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวทริปนะมาเที่ยวทริปได้นี่เลย บรรยากาศธรรมชาตินะครับ Hi, how are you today? I'm good, and you? Thank you. คุณ Cherry Blue Sky นะครับ Hello สถานที่สวยค่ะขอบคุณครับสวัสดีครับคุณหมอสวัสดีครับใน YouTube นะครับแล้วก็ทุกทางนะครับวันนี้ก็จะมาไลฟ์ตอบ คำถาม ที่เขาที่แล้วถามคำถามมาไว้นะ ว่าวัคซีน ที่รัฐบาลไทยจัดหานะครับแล้วก็เป็นวัคซีนที่อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า viral vector หรือพาหะไวรัสนั้น คือวัคซีนชื่อว่าอะไรนะมีคนตอบร่วมคำถามร่วมสนุกมาตอบคำถามมาเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็เราจะแจกรางวัล5รางวัลนะครับแจก5รางวัลนะเป็นกระเป๋านี่เลยนะกระเป๋านี้ แต่ กระเป๋าสวยงาม แล้วก็ คงทนนะฮะหนาแน่น ทนทานทนทาน สวยงามทนทานนะครับใช้ได้จะไป ห้างก็พกไปจับจ่ายของได้จะไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับไปท็อปไปโลตัสไปบิ๊กซีก็สามารถที่จะไปใช้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวนี้จะเฉลยนะครับพร้อมกับ จับสลากนะครับ5รางวัลนะครับ สำหรับคนที่ตอบถูกนะครับ มีมาบอกว่าอยากได้ค่ะอยากได้ค่ะมีตอบปัญหาอยู่ใน YouTube นะครับ YouTube Channel Beauty Talk Channel นะครับ อยู่ใน Beauty Talk คุณหมอครับฉีด ลดแกนจมูกมันลดได้จริงไหมลดได้ลดได้เห็นผลชัดเลยดูหน้าของพี่ก๊อฟเบญจพลนะครับจมูกเรียวเลยนะครับ เดี๋ยวนี้มาจับสลากกันเริ่มเลยเปล่าจับสลากกันเดี๋ยวเฉลยก่อนหรือเปล่า เฉลยก่อนไหม
อาจารย์ตอบคำถามไปก่อนก็ตอบแบบเฉลยก่อนก็ได้ค่ะ
เฉลยก่อนนะหรือว่าตอบคำถามสำหรับคนที่อยากจะตอบคำถามเมื่อกี้ตอบแล้วนะฉีดลดตัวเนื้อจมูกนะฮะลดได้จริงนะครับ ใน YouTube นะครับ YouTube แล้วก็ในเพจนะครับก็อย่าลืมนะครับร่วมเล่นเกมแล้วก็คนที่มาร่วมเล่นเกมเดี๋ยวฟัง ดูให้ดีนะครับว่า ใครที่จะเป็นคนที่ตอบถูกแล้วก็โชคดีได้รางวัล5รางวัลนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาจับสลากกัน เดี๋ยวเราจะจับสลากโดยการใช้สุ่มวงล้อนะครับ คุณแพทอะไรสักอย่างบอกว่าอยากได้ครับร่วมเล่นเกมแล้วใช่ไหม ใน Beauty Talk Channel นะฮะได้ไปร่วมตอบคำถามแล้วใช่ไหมที่คำถามว่า วัคซีนที่เป็น viral vector นะครับสำหรับวัคซีนโควิด -19 นะที่มีในเมืองไทยมี1ยี่ห้อ ยี่ห้อนั้นคือยี่ห้ออะไรที่เป็นชื่อบริษัทแหละบริษัทอะไรนะครับ ตอบกันเข้ามาเลยภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ตอบกันเข้ามา ได้รางวัลในนี้นะนี่ ส่งตรงถึงบ้านเลยนะสำหรับคนที่ตอบถูกแล้วก็เป็นผู้โชคดีนะครับ ระหว่างรอจับฉลากนะฮะให้ดูวิวทิวทัศน์ก่อนนี่
วิวฝนใกล้ตกแล้วด้วย
ฝนใกล้ตก เมื่อกี้ไปตากแดดมาร้อนระอุ หลังจากการฉีดแล้วนานแค่ไหนถึงจะลดครับประมาณ 4-5 วันเริ่มเห็นผลนะครับว่าจมูกเรียวแล้วก็เล็กลงครับ มาดูวิวกันก่อนนี่เห็นไหม มีคนกระโดดน้ำด้วยมีเด็กโดดน้ำด้วยเห็นไหมมีน้ำตกด้วยเห็นไหมนี่ นี่ พาเที่ยวเที่ยวทิปเที่ยวทิปใครอยากจะเที่ยวก็เข้ามาเลย ใครอยากเที่ยวทิปมาเดี๋ยวจับสลากจับสลากเฉลยก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวถึงเฉลยก่อนนะครับเฉลยนะครับวัคซีนนะเดี๋ยวใครเดี๋ยวเฉลยแล้วใครที่ตอบหลังจากนี้ก็จำไม่ได้แล้วนะ ตอบใน YouTube นะฮะ พี่หมอหนุ่มครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหมอ เพิ่งมาครับสวัสดีนะครับ เดี๋ยวจะเฉลยก่อนคำถามคือที่เราถามไว้เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะถามว่า วัคซีนที่เป็น viral vector ที่มีในเมืองไทยนั้น คือยี่ห้ออะไรมันเป็นชื่อบริษัทแหละ หนึ่งยี่ห้อนะครับเฉลยก่อน เฉลยแต่นะเดี๋ยวมาลุ้นนะครับว่าตอบถูกกันหรือเปล่าเฉลยก็คือ แอสตราเซเนกานั่นเองนะครับคำตอบคือแอสตราเซเนกานะครับ หรือใครจะตอบเต็มกว่านั้นเช่น แอสตราเซเนกาออกฟอร์ดหรือว่าออกฟอร์ดแอสตราเซเนกาก็แล้วแต่จึงตอบแอสตราเซเนกาเฉยๆก็ถูกอยู่แล้วนะครับเพราะส่วนใหญ่คนไทยจะเรียกแอสตราเซเนกานะครับ อะไรนะ โบริ้วรอย7 เดือนแล้ว โบริ้วรอย7 เดือนแล้วใช่ไหมครับก็สามารถฉีดได้แล้วครับ7 เดือนแล้วนะครับ
ถูกมา48คนค่ะ
อ๋อ 48 คนเลยเหรอครับโอ้โหมีคนร่วมสนุกแล้วก็ตอบถูกมาทั้งหมด48
ใช่
คนนะครับที่ตอบว่าแอสตราเซเนกานะครับงั้นเดี๋ยวเราจับฉลากนะครับมีบางคนตอบในคอมเมนต์คุณตุ๊กเห็นไหมไม่รู้ แต่ว่ามีคนที่ตอบแบบ เขาตอบอยู่ในคำถามเขาด้วยเขาคำถามแต่เขาตอบด้วยในอันเดียวมันจะยาวก็มีนะ
ใช่ใช่พยายามอ่านเลยช้า
โอเคครับงั้นเดี๋ยวก็ทั้งหมดมีทั้งหมด48 ท่านนะครับที่ตอบถูกนะครับว่าแอสตราเซเนกา ไปตอบอยู่ใน YouTube Beauty Talk Channel นะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะร่วมเล่นเกมในคราวหน้านะครับทางคราวนี้ถ้าพลาดเนี่ย ก็ไปติดตามเลยนะครับก็คือใน YouTube ช่อง Beauty Talk Channel นะครับ Beauty Talk Channel เข้าไปติดตามนะครับกด Subscribe นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ไม่พลาดเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเล่นเกมแล้วจะมีแจกอยู่เรื่อยๆนะครับไงติดตามนะครับเพื่อรับรางวัลใน Beauty Talk Channel นะครับแล้วก็เดี๋ยวพอจับสลากรางวัลแล้วเดี๋ยวจะมา
เราจะมีวงล้อนะ
ไลฟ์ตอบคำถามให้ใน TikTok นะครับกับใน IG อีกทีนึงนะครับ อ่ะมาแล้วเดี๋ยวจับสลากแล้วนะอันนี้คือวงล้อแห่งโชคลาภ เดี๋ยวจะทั้งหมดมี48รางวัลเอ้ยไม่48คนที่ตอบถูกแต่เรามีแจก5รางวัลในคราวนี้นะ เห็นไหมโอ้มันอันนี้มาเห็นละ นี่คือเราจะจับสลากโดยการใช้วงล้อแห่งโชคลาภนะครับ มีคนถามมาว่าแอสตราเข็ม1เข็ม2แล้วโมเดอร์นา อะไรนะโมเดอร์นาดีกว่าไหมคะเดี๋ยวมาตอบเดี๋ยวขอจับสลากก่อนนะครับ แล้วก็ยังไงอย่าลืมไปติดตามใน YouTube ช่อง Beauty Talk Channel กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อรับสิทธิ์ว่า จะไม่พลาดนะครับในคราวหน้านะฮะ งั้นเดี๋ยวกดเลยนะ มันนาหมุนแล้วหมุนแล้วนั่นเป็นหมายเลขนะครับมีทั้งหมด5รางวัลนะมี5รางวัล หมายเลขแรกที่ได้ก็คือหมายเลข 6เลข6ฮะเลขสวยด้วยเลข6
โหหมายเลข คุณการดา
หมายเลข6คือคุณ การดาธาราชีวินนะครับ ใน YouTube นะครับช่อง Beauty Talk Channel นะครับ อย่าลืมนะครับ คนที่กำลังตามทางช่องทางอื่นไปติดตามด้วย Beauty Talk Channel นะครับเดี๋ยวจะมาตอบคำถามใน TikTok ต่อนะครับฝนใกล้ตกแล้วด้วย พายุมาแล้ว พายุมาแล้วฝนใกล้ตกแล้วนะฮะ ยินดีด้วยนะครับคุณการดานะครับ ตอบว่าแอสตราเซเนกานะครับ ที่จริงตอบผิดนะเนี่ยหมายถึงว่าสะกดผิด
อ๋อ
หยวนหยวน อุ้ย พายุมาแล้ว เรารีบเลยเดี๋ยวพายุมา ต่อไปนะครับ ต่อไปรางวัลที่2เตือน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 ลุ้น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  หมายเลข20ครับหมายเลข20นะครับ
20นะคะ
หมายเลข20นะครับจะได้รางวัลนะครับเป็นกระเป๋าคนที่2นะครับ
คุณพัชรนันท์ปะคะ ลำ
หมายเลข20หมายเลข20คือคุณ พัชรนันท์นามสกุล ไพบูลย์สิรินะถ้าอ่านไม่ผิดตอบว่าแอสตราเซเนกาค่ะคุณหมอนะถูกต้องนะครับอันล่างนะครับหมายเลข20คืออันนี้20คืออันล่างสุดนะฮะแถวล่างสุดนะฮะ20พัชรนันท์นะครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับได้รางวัลกระเป๋าเป็นใบที่2นะครับ วัคซีนของเดี๋ยวมาตอบคำถามนะเดี๋ยว ขอจับสลากก่อนนะครับ ต่อไป เอ้ามีแล็กนาล็อกมาด้วย ใครโทรศัพท์มาเนี่ย ปิดไปก่อนใครโทรศัพท์มา ต่อไปนะครับ ฝนลงมาแล้ว หมายเลข30 20แล้วก็มา30เลย หมายเลข30นะครับได้รางวัลไปเป็นกระเป๋าใบที่3ก็คือคุณอะไร คุณอะไรเอ่ย
โกจุงป่ะชูโกจัง
30คือคุณ ชูโกะ จังมั้งครับ นาวนุช พายุมาแล้ว หมายเลข30นะครับเอารีบจับสลากด่วน เดี๋ยวต้องก่อนจะอพยพ ต่อไป มา คนที่ถูกเป็นรางวัลที่4นะครับ จับสลากกดตึง ตึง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  แตนแตนแตน หมายเลข40ทำไมมันโดดทีละ10ทีละ10เลยเนาะ หมายเลข40ครับหมายเลข40
หวย
หวยออกไหม หมายเลข40ครับ
พี่ติพี่เตะอะไรสักอย่างพี่ดิ พี่เดะพี่ดิพี่เดะ
หมายเลข40ชื่อ พี่ดี พี่ดีพี่เดียว <laughs> ไม่รู้อ่านว่าอะไร สวัสดีค่ะคุณหมอขอบคุณข้อมูลที่ละเอียดมาฝากนะคะขอตอบคำถามยี่ห้อไทยยี่ห้อเดียวคือแอสตราเซเนกา ด้วยนะคะน่าสนใจมากไม่แพ้วัคซีนนอกเลยค่ะ โอเคนะครับแอสตราเซเนกานะครับ ก็ที่ตอบถูกคือคุณพี่ดิเนี่ยนะฮะ ชื่ออยู่ข้างบนหมายเลข40นะครับอันนี้รางวัลที่4ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหลือ1ใช่ปะเหลือ 1รางวัลสุดท้ายนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาตอบคำถามใน
ใช่
TikTok ก่อนกับใน IG นะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งอ่ะ
อันนี้เราให้แปลกวันนี้มันหมุนแปลก
เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวคราวนี้จะได้เลขอะไร เอ้า มีจุกจุบจุบปิด หมายเลข10เลยเดาเอา เอา 6 6 ไม่เอา6ซ้ำเอาใหม่6ซ้ำเอาใหม่
เอามา
ไม่ใช่ออกมาเป็น20อีกนะ
<laughs> วงล้อนี่เราควรจะต้องทิ้งแล้วอย่างนั้น
39 โอ้โหติดกับ40เลย
39 คุณวันดีค่ะ
39คุณวันดี คุณวันดีก็คุณพิรดานั่นเองใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะ
คุณวันดีเชษสมบัตินะครับ ตอบแอสตราเซเนกานะครับคุณวันดีนะครับตอบแอสตราเซเนกา นะครับ ยินดีด้วยนะครับคุณวันดีนะครับได้รางวัลกระเป๋าใบนี้เป็นใบสุดท้ายนะครับ
เดี๋ยวจะต้อง
โอเค เดี๋ยวพี่พ่อข้างในก่อนใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวจะต้องบอก ใช่บอกว่าให้เขาติดต่อยังไงอาจารย์บอก
อะไรนะ อ๋อทุกคนที่ได้รางวัลนะครับ5ท่านนะครับให้ add ไลน์คือ @รัศภูมิคลินิก RASSAPOOM และทุกคนอย่าลืมนะครับจะต้องไปกดติดตาม YouTube ช่อง Beauty Talk Channel กดกระดิ่งติดตามแล้วก็กดถูกใจกับแชร์คลิป ที่ตอบรางวัลด้วยนะครับแชร์คลิปนี้ด้วยก็ได้นะครับเพื่อจะได้รับสิทธิ์ในการ ทำถูกครบกติกาแล้วก็ได้รางวัลกระเป๋า5ใบคือคนละใบใน5รางวัลนะครับ
แล้วก็ไปบอกเลขที่เรา
แล้วก็อย่าลืมนะฮะ add ไลน์นะฮะรัศภูมิมี at sign ก่อน at sign แล้วก็รัศภูมิคลินิก RASSAPOOM แล้วก็คลินิกติดกันเลยนะครับแล้วก็ไปทักทายด้วยเข้าไปทักในไลน์ด้วยนะครับว่าเป็นผู้ที่โชคดีนะครับได้กระเป๋านะครับยังไงก็รีบไปติดต่อในไลน์นะครับ โอเคนะครับแล้วพบกันในคราวหน้านะครับสำหรับใน
เรียบร้อยค่ะ
YouTube
ฝนมาพอดีเลย
เดี๋ยว